ผมก็ผมนาย Shorty Bluejova กับ Duet Night Abyss อีกเช่นเคยนะครับ ตอนนี้เขามีการอัปเดตเวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่ง มีของใหม่ที่น่าสนใจมาเพียบเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวละครใหม่ เนื้อเรื่องใหม่ แผนที่ใหม่ขนาดใหญ่ และยังมีmechanic และ puzzle ใหม่ๆ ให้เราเล่นอีกเพียบเลยครับสำหรับวิธีการมาแผนที่นี้ก็ทำตาม quest ไปเรื่อยๆได้เลยครับ และเดี๋ยวมันจะมีเหตุการณ์จับพลัดจับผลูทำให้เราจำเป็นต้องหนีออกมาด้วยรถยนต์นั่นเองครับ spoil แค่นี้ก็แล้วกันอยากให้ไปเล่นเองครับเนื้อเรื่องน่าติดตามมากๆครับและหลังจากนั้นก็จะมี
もう自由に話しても大丈夫よ。あれは私が雇った付き方。
ซี จี ให้ดูนะครับ เวลาที่เรามาถึงเมืองนี้แล้วครับ เรียกได้ว่างานภาพนี่ดีงามเอาเรื่องเลยทีเดียวเชียวครับ ส่วนสไตล์ภาพก็ถูกปรับให้เป็นแนวแฟนตาซีตะวันออกสมจริงนะครับ แล้วก็มีคุณภาพที่ดูจะสูงขึ้นกว่าเดิมนะครับ เราจะสังเกตได้ตั้งแต่ก่อนจะเข้าเกมเลยครับ เขาจะมีภาพให้เราดูเห็นไหมเออ ผมบอกตรงๆเลยนะ เข้ามาครั้งแรกนึกว่าคนละเกมครับ ตอนแรกยังดูเป็นตะวันตกอยู่เลยใช่ไหมแต่ patch เนี้ยสไตล์ตะวันออกดูค่อนข้างดีเลยครับ สิ่งแรกที่ผมทำเลยคือเปิดแผนที่ดูก่อนครับว่าอยู่ตรงไหนอยู่ด้านขวาเนาะส่วนพวกนี้คือเป็น map ที่ผ่านๆมานั่นแหละครับและผมเพิ่งสังเกตเห็นว่าแผนที่เนี่ยเป็นแผนที่ที่ใหญ่มากๆเลยครับคือเกมนี้ไม่ใช่ Open World ใช่ไหมแต่เวลาเราไปสำรวจที่ต่างๆในเกมเนี่ยครับเขาก็จะให้เราสำรวจในแผนที่ที่ใหญ่อยู่แล้ว แต่ว่าใหญ่แค่ในระดับหนึ่งใช่ไหมแต่ว่าในแผนที่ล่าสุดเนี่ยมันใหญ่กว่าที่ผ่านมาอย่างเห็นได้ชัดเลยครับถ้าใครเข้าใจผิดว่าเป็น Open World ก็ไม่แปลกใจครับเพราะว่ามันใหญ่จริงๆส่วนพวก monster ก็มีความเป็นสไตล์ตะวันออกครับ อย่างเช่นตัวนี้คือดูแล้วคล้ายๆกีเลนยังไงก็ไม่รู้เลยเนาะนอกจากนี้ยังมีพวกสัตว์ป่าอย่างเช่นกวางหรือว่านกยูงอีกด้วยนะครับ นกยูงนี่ทำออกมาดูดีเหมือนกันนะครับเนี่ยส่วนอีกเรื่องหนึ่งคือการสำรวจแผนที่ใหม่นะครับ ซึ่งท่านผู้ชมจะเจอเจ้าเนี่ยอยู่เป็นจำนวนมากเลยครับ แต่ช่วงแรกเราไม่สามารถทำอะไรกับมันได้เลยใช่ไหมเราต้องเดิน quest ไปเรื่อยๆก่อนจนกว่าจะเจอตาลุงคนหนึ่งหน้าตาประมาณแบบนี้ครับและเดี๋ยวลุงเขาจะให้เราเปิด Tactical Backpack ขึ้นมานะครับ แล้วก็ลากเจ้าเนี่ยมาใส่ไว้ตรงนี้ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็เรียกใช้งานขึ้นมาได้เลยนะครับ ใครที่เล่นใน พี ซี คือกดตัว T ค้างไว้นะ แล้วเราก็คลิกที่ตรงเนี้ยแล้วตัวสัตว์เลี้ยงของเราก็จะกลายเป็นคิ้วแบบนี้แล้วใช่ไหมครับ ให้เราคลิกขวาครับ จะเป็นการดูดเจ้านี่มาใส่ในตัวเราได้เลยครับ ส่วน puzzle อีกอันหนึ่งหน้าตาจะเป็นประมาณแบบนี้นะครับท่านผู้ชมลองกดสแกนดูก็ได้ครับ ถ้าเกิดใครเล่นใน พี ซี กดปุ่ม Z อะเราจะเห็นสัญลักษณ์อยู่ เราก็คลิกขวาเอาลมเป่าได้เลยครับ แต่อาจจะต้องหามุมดีๆนิดนึงครับ ก็คือต้องเป่าไปเรื่อยๆ จนกว่าประตูจะเปิด แล้วเราก็จะได้เก็บกล่องที่มันอยู่ด้านในได้ ทีนี้พอเล่นมาสักพักหนึ่งครับ มันจะมีdungeon ให้เราเข้ามาสำรวจด้วยนะครับ ซึ่งก็จะมีมินิเกมต่างๆ ให้เราเล่นด้วยครับ อย่างเช่นเอาคิ้วของเราเนี่ยครับดูดลูกบอลมาใส่ในรูครับ ก็จะเปิดทางไปต่อได้ ส่วนอีกอันนึงจะเป็นแผ่นศิลาขนาดใหญ่ครับเขาจะมีรูว่างๆ spoil บอกอยู่นะครับว่าเราจะต้องเหยียบแท่นไหนเราถึงจะปลอดภัยครับ
頭でっかちはしか取り柄がないんだから。
ถ้าเหยียบผิดแท่นเราจะร่วงไปข้างล่างต้องโดดใหม่เลย
私の目に任せて。
และพอเข้ามาด้านในสุดก็จะมีบอสเฝ้าอยู่ด้วยนะครับ เป็นเหมือนกับหุ่นยนต์เนาะ ซึ่งการโจมตีมันไม่ได้ไกลมากครับ แต่ว่ามันมีrocket punch ด้วยครับ ก็คือต่อยจากระยะไกลแล้วก็พุ่งมาใส่เรานะครับ ก็เอาเป็นว่าพยายามเข้าไปข้างหลังมันจะปลอดภัยกว่า แล้วก็แขนมันจะมีเลือดอยู่ด้วยใช่ไหมครับ ตีแขนให้แตกนะครับ แล้วเดี๋ยวมันจะล้มเนาะ แล้วเราก็ฟันมันรัวๆได้เลยครับ แต่อย่าฟันเพลินเกินไปนะครับ เพราะว่าจังหวะนี้เราสามารถที่จะกดโจมตีอย่างรุนแรงได้ใช่ไหมครับ แต่ปกติผมจะรอให้เกจเหลือน้อยๆ แล้วค่อยกดทีเดียวเพื่อความคุ้มค่า พอออกมาจาก dungeon ได้ก็เจอบอสอีกคนหนึ่งดักเฝ้ารออยู่เลยครับโอ้โหอันนี้เรียกได้ว่าตึงกว่าเมื่อกี้เยอะเลยครับเพราะว่าเขาเร็วมากไงครับแป๊บๆเขาก็ใช้ skill และเดี๋ยวฟ้าผ่าเอ่ยเดี๋ยว warp เข้ามาโจมตีเราเอ่ยก็สู้ๆกันละกันนะครับตัวนี้ไม่ได้มีเทคนิคอะไรเป็นพิเศษนะครับคือเขาไม่มีท่าไม้ตายแบบท่าใหญ่ๆเหมือนบอสตัวที่ผ่านๆมา ตอนแรกก็นึกว่าจะหมดแล้วยังไม่หมดนะครับมีบอสอีกตัวหนึ่งรอเราอยู่นั่นก็คือบอสมังกรที่ถูกจองจำนั่นเองครับถามว่ายากไหมผมว่าไม่ค่อยยากเท่าไหร่ครับตอนที่มันโจมตีเราแบบปกติเราสามารถหลบได้เลยแบบง่ายๆครับแล้วก็เน้นโจมตีที่ลำตัวแล้วก็มือมันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทีนี้พอเล่นไปสักพักหนึ่งครับบอสจะมีการเรียกเสามาสองเสาครับท่านผู้ชมจำเป็นต้องรีบจัดการให้ได้ทั้งสองเสาก่อนที่บอสจะใช้ skill ultimate ใส่นะครับซึ่งมันจะค่อนข้างรุนแรงมากครับแต่ถ้าเกิดว่าเราทำลายได้ก็จะปลอดภัยครับ ถ้าเกิดว่ามีการเปลี่ยนมุมกล้องเมื่อไหร่อันนี้เตรียมตัวเลยครับเพราะว่าเราจะยิงบอสไม่ได้เลยครับต้องหลบ skill ของบอสเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับแต่ว่าโชคดีที่เราสามารถกระโดดหลบสองจังหวะแล้วก็ dash ได้สองจังหวะครับก็เลยไม่ได้ยากอะไรอย่างที่คิดมากมายนะเมื่อโจมตีบอสจนเกราะแตกหรือว่าตุยนะครับเขาก็จะล่วงหล่นลงมาให้เราเอามีดเสียบอีกครั้งหนึ่งอย่างรุนแรงนั่นเองครับพอชนะมังกรได้แล้วกลับมีบอสอีกคนหนึ่งโผล่มานะครับแต่เรายังไม่ได้สู้ในขณะนี้นะครับแต่ทำให้เรารู้ว่าเนื้อเรื่องมันเข้มข้นจริงๆครับพอปราบบอสมังกรได้แล้วครับเปิดแผนที่ดูจะเห็นว่ามันมีพวก challenge ต่างๆที่สามารถ co-op เล่นกับผู้เล่นอื่นโผล่ออกมาเพียบเลยครับเอาล่ะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูความสามารถของตัวละครฟูชูกันบ้างดีกว่านะครับสำหรับ skill ของเธอนะครับจะเป็นการสร้างอาณาเขตที่เห็นนี่แหละครับจะมีทั้งการโจมตีแล้วก็การ heal ให้กับตัวละครของเราด้วยนะครับส่วน skill ultimate จะเป็น skill buff สร้างเกราะให้กับพวกเราและเพื่อนๆที่อยู่รอบๆพร้อมกับโจมตีเร็วขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยครับ ส่วน Passive Skill เขาบอกว่าจะเพิ่มเรื่องของ skill speed ขึ้นนะครับซึ่งมันสามารถ stack ได้สูงสุดสองครั้งครับส่วนอาวุธที่เหมาะสมเขาเขียนบอกไว้นะครับว่าเป็น Whip Blade หรือว่าดาบแส้แล้วก็ธนู ส่วนดาบที่ผมใช้คือดาบเล่มนี้นะครับเป็นดาบใหม่ด้วยก็คือ High Kion Great Fall นะครับไม่รู้อ่านชื่อถูกหรือเปล่านะ อันนี้จะทำให้เวลาที่เราใช้ skill ครับมันจะแรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับและถ้าเกิดว่าตัวละครที่ใช้งานเป็นธาตุ Hydro คือน้องคนนี้เป็นธาตุ Hydro นะครับก็จะส่งผลทำให้ Critical Damage จากการใช้อาวุธชิ้นนี้มันมากขึ้นครับและยังมีการส่งผลให้ skill damage ของเพื่อนๆของเราเนี่ยสร้างความเสียหายได้มากขึ้นอีกด้วย ส่วนธนูที่ผมใช้คืออันนี้นะครับเขาจะมีการเพิ่มระยะเวลาของ skill เพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับและเวลาที่เราใช้อาวุธชิ้นนี้โจมตีเนี่ยถ้ามัน cri มันก็จะ cri แรงขึ้นด้วยครับและเท่านั้นไม่พอนะครับมันยังมีการไปสุ่มๆบวก status bonus ให้กับพรรคพวกของเราอีกด้วยซึ่งเพิ่มเยอะมากเลยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพลังโจมตีพลังป้องกัน skill damage หรือว่าระยะเวลาของ skill ก็จะส่งผลมากขึ้นด้วย ส่วนอาวุธใหม่ๆก็มีนะครับ อย่างเช่นปืนคาวิลอันเฟอร์เนี่ย อันนี้เขาบอกว่าจะทำให้ magazine มากขึ้นกว่าเดิม สามสิบเปอร์เซ็นต์ครับ และเมื่อมีการโจมตีติด cri เข้าขึ้นมานะครับ จะทำให้ความเร็วในการโจมตีเพิ่มขึ้นเป็นเวลา หก วินาที และมันสามารถที่จะ stack ได้สูงสุด สิบ ครั้งนะครับ ซึ่ง stack แต่ละอันเนี่ยมันจะบวกความเร็วในการโจมตี ห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะ แต่ว่าเอฟเฟกต์เนี่ยจะหายไปเวลาที่เราเปลี่ยนอาวุธนะครับ ก็เอาเป็นว่ายิ่งยิงก็ยิ่งเร็วก็แล้วกันปืนนี้ ส่วนอีกปืนหนึ่ง Ephemeral Lumina ปืนนี้น่าสนใจอย่างหนึ่งตรงที่ว่ายิงไปแล้วกระสุนจะย้อนกลับเข้ามาให้กับเราด้วยนะครับ ส่วนความสามารถคือจะทำให้ skill มีระยะเวลาเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ และถ้าเกิดว่าตัวละครสายหรือว่าธาตุลูมิโนเป็นคนใช้งานเนี่ย จะมีการเพิ่ม buff พลังโจมตีให้กับเราเป็นเวลา ยี่สิบสี่ วินาทีด้วย ซึ่งมันจะสามารถสะสมได้สูงสุด เก้า stack นะครับ และเมื่อเราใช้ skill ultimate ครับ ระยะเวลาของ buff เนี่ยจะกลับไปที่ ยี่สิบสี่ วินาทีนะครับอาวุธต่อมา Dove of Tomorrow ครับ อันนี้จะเป็นหอกนะครับ ซึ่งมีโอกาส Critical สูงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ และถ้าเกิดว่าเราโจมตีปกติเนี่ย มันมีโอกาส หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ที่จะทำการ reload อาวุธระยะไกลให้กับเราครับ ส่วนใครที่เป็นสายฟรีก็เข้าไปดูที่อีเวนต์ได้เลยนะครับ แล้วก็ดูด้านซ้ายครับ มันจะมีอยู่คอนเทนต์หนึ่งครับ ก็คืออันนี้ครับ อันนี้ครับ Immersive Theater ครับผม ก็ไปทำภารกิจนี้ไปเรื่อยๆครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะได้รับจดหมายมา แต่ว่าจดหมายเนี่ยเราก็ต้องเอาไปทำภารกิจต่อใช่ไหมอ่า จนกว่าเราจะได้เศษมาครบ สามสิบ เศษ ถึงจะสามารถเรียกตัวละครมาได้แบบฟรีๆนั่นเองครับส่วนคอนเทนต์นี้จะเป็นลักษณะของการไต่หอคอยนะครับ แต่ว่าเราต้องจัด สอง ทีมด้วยกันนะครับ ยิ่งมีตัวละครเยอะก็จะยิ่งได้เปรียบ พอเข้ามาแล้วก็เปิดเครื่องเพื่อเริ่มทำการทดสอบได้เลยนะครับผม ซึ่งช่วงแรกไม่มีอะไรครับ จัดการศัตรูอย่างเดียวเท่านั้นครับ มากี่ตัวก็จัดการให้หมด ทีนี้พอเราเล่นไปถึงด่านที่ ห้า ก็จะเป็นการต่อสู้กับบอสนะครับ ถ้าเกิดชนะไปได้แล้วเนี่ยจะมีการสลับทีมจำได้ไหมก่อนลงมาเนี่ยเราจะเล่นทั้งหมด สอง ทีมด้วยกัน นั่นแหละครับท่านผู้ชมก็เล่นแบบนี้นี่แหละไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะได้ตัวละครน้องฟูชูมาเอาล่ะคราวนี้เรามาเปิดกาชาหา costume ชุดว่ายน้ำสุดแซ่บกันดีกว่าครับ จัดไปเลยมีเท่าไหร่ใส่ให้หมดนะฮะ มาดูกันสิว่าจะได้ที่ roll ที่เท่าไหร่ ผมจะไปไวหน่อยกันละกันครับ สิบ roll แรกยังไม่ได้นะ ยี่สิบ roll ก็ยังไม่ได้ สามสิบ roll ก็ยังไม่ได้ สี่สิบ roll ก็ยังไม่ได้ ห้าสิบ roll อ้าว ได้เจ้านี่มา อันเนี้ยมันเอาไปแลกของได้นี่นาผมจำได้ เวลาจะแลกก็ให้ดูด้านซ้ายล่างเห็นไหมครับ Prism Exchange และเราก็เลือกได้เลยครับว่าเราจะเอาอะไรครับ ถ้าเกิดอยากได้ชุดแล้วก็แลกได้เลยนะครับ ราคา ยี่สิบห้า ครับผมจะรออะไรล่ะแลกเลยดิครับเพิ่งได้ก็แลกเลยโอ้โหเมื่อกี้ตอนหน้าตู้กาชาเราเห็นแค่แวบๆครับ แต่อันนี้คือเห็นแบบเต็มเต็มตา พอได้แล้วก็มาใส่ซะหน่อยครับ ในเมนู cosmetic ของหน้าตัวละครเนาะนี่ไงครับโอ้โหมาแล้วครับก็ใส่เลยสิรออะไรล่ะส่วนที่เราเปิดมาอื่นๆเนี่ยก็จะมีพวกบริเวณที่อยู่บนหัวด้วยใช่ไหมครับเอออันนี้ก็น่ารักดีเหมือนกันนะครับเนี่ยติดไว้เลยก็แล้วกัน และอีกส่วนหนึ่งที่ผมอยากได้เลยคือปีกนางฟ้าครับน้องจะได้ดูสวยขึ้นครับเป็นไงสวยไหมอย่างสวยซื้อเลยดิรออะไรมีตังค์ก็ซื้อไปเลย และนี่คือตัวอย่างชุดของจริงนะครับก็ค่อนข้างสวยเลยครับและเวลาเราใช้ skill ครับก็จะเปลี่ยนลูกน้ำกลมๆกลายเป็นเป็ดน่ารักน่ารักแบบนี้อีกด้วยครับส่วนพวกปืนฉีดน้ำก็มีให้แลกนะครับแล้วก็จะมีฉากแบบอลังการอลังการให้เราแลกด้วยนะครับมันจะมีทั้งหมดสามสีด้วยกันนะครับอันนี้จะเป็นสี dark blue อีกอันนึงจะเป็นสี white sakura และอีกสีหนึ่งผมแลกมาแล้วครับเป็นสีคลาสสิกพอซื้อเสร็จแล้วเขาก็จะมี ซี จี เด้งออกมาให้เราดูด้วยนะครับอันนี้แนะนำเป็นอย่างยิ่งเลยครับเพราะว่ามันดูดีมากส่วนจะใช้งานก็เรียกกงล้อขึ้นมาได้เลยครับไหนลองดูซิว่าเป็นยังไงโอ้โหเป็นไง อย่างสวยครับ อันนี้ถ้าไปเล่นใน co-op มีแต่คนหยุดยืนดูแน่นอนครับ พูดถึงสัตว์เลี้ยงครับเขามีความสามารถมาใหม่ สอง ความสามารถครับ ก็คือ Def นะครับ อันนี้เขาบอกว่าจะช่วยแก้ไขพวก mechanic ต่างๆ หรือว่า puzzle ต่างๆ ให้อย่างอัตโนมัติ และอีกความสามารถหนึ่งคือ Add Peach นะครับ อันนี้จะทำให้เราสามารถตกปลาได้แบบ auto เลยครับ ไม่ต้องเล่นเอง ผมลองเอาไป test ดูแล้วครับ ก็ถ้าเกิดเป็นปลาที่มีระดับความ rare ต่ำกว่าสีม่วงอ่ะ เรากดปุ๊บจะได้รับปลาปั๊บทันทีเลยครับ ไม่ต้องเล่นมินิเกมเหมือนสมัยก่อนแล้วครับ แต่ถ้าเกิดว่าเจอตัวสีม่วงขึ้นไป ก็ยังคงต้องเล่นมินิเกมอยู่นะ และนี่คือแค่คร่าวๆของเวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่ง เท่านั้นนะครับ ยังมีอีกหลายอย่างให้ท่านผู้ชมมาค้นหาครับ ก็เอาเป็นว่าใครที่สนใจแล้วก็จัดไปได้เลยครับ ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และในเร็วๆนี้ตัวเกมจะลงให้กับใน Steam ด้วยนะครับผมไป add to your wish list หรือว่าลงทะเบียนความต้องการรอล่วงหน้าเอาไว้ได้เลยนะครับ